โอ้ยเอาเพลงเก่ามาหลอดก่อนเนี่ยแล้วฝ่าไปล่ามหอดพุ่น อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ไปนัดกันไว้ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
เพลงหยัง
เปิดตัวไหม แล้วนัดกันตอนไหน
เอาแท้ที ตายอยู่ดอกกู
เพลงหยัง
เอาไปนี่
เอียง
เอาเราตี
โอ้ยจนเขา
ไม่ทงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ
เพลงหยังเนี่ย
เพลงของกำลังเหตุ
เพลงหยัง
เพลงโป้งล่าง
<laughs> ผู้ใดเป็นต้นฉบับเนี่ย
อันพอปู
พ่อปู พ่อปูเจ้าเตี๋ย
ระวังสิระวัง
วางไหน
ยางมาฮอดนี่ระวัง
เออ
ได้ยินเสียงกุญแจดังโป้งล่าง เสียงกุญแจมันดังก็โป้งล่าง เอาละเอาละ
เอาไปแต่เรียนนี้พี่นาเนี่ย
เอาทีนี้พี่หนาเนี่ย
<laughs> สวัสดีพี่น้องครับเออ
เอาสวัสดีพี่น้องทั้งบ้านกันแล้วกันกับทางซานเรานะครับบันเทิงศิลป์
เออ อี พี ซี เหรอที่ไง
อีพีซีจากทางเพจพระเอกบรูซจักรพันธ์กันแล้วกันนะคะ
ครับผมวันนี้ศิลปินรับเชิญ เขาบ่ต้องเบาหลายใหญ่ห้างบ่เนี่ย
เนี่ย
เบาถึงศิลปินรับเชิญเลย
กินดิบไปตี
นะ
เอาอีกจักจักสามสี่เพลงเนี่ยเขาตั้งรักเนี่ย
เออเอาเอาอยู่จะเฝ้าเขาเบาศิลปินรับเชิญวันนี้นะครับ
โอ้
สุดยอดล่ำสิ่งจากทางอุบลทางพลละ
มาลำดังทางอุบล
เออ แล้วอยู่มุกดาหารป่ะนะ
บอม มันเกิดที่มุกดาหารแต่ว่ามันอยู่อุบล
เออเอา ไปได้เบิร์ดนั่นละ
เออถามกูนี่
วิเชียรชัยเลิศ
ค่ะ
ไอ้ไส้
น้องฝน รัตดาวัน
เออ
ที่แรกว่าจะเป็นฝนรัตดาแลนด์มันมาแมน คนละอี
คนละอี
เออคนละอี
เฮ้ยคนละอีอีเลยถอเอิ้นเขาอีเลยถอ
อัน จากจากคนละเมืองเหรอคะ
สองร้อย สองพันเอ็ด
เอาคนคือเบิ่งหน่อยแท้
ฝนต้นโตฝนมันฮะ
บ่แมน มันนี่มีเพิ่นอะไรหนึ่งสองสามสี่มันนี่บนนี่หกช่องฟรี
หก ปีนปะ
ฟรีคือกัน
เกียบแมน
ร่วมมาเป็นเกียรติคือกัน
เกียบแมนปิดปิดกุ้มปิด
ปิดกลุ่มปิดเกียรติมันตายขึ้น
กุ้มปิดในวังสิบก็เนี่ย
สิบคนเก่า
ฮะ
คนละเจ็ดพัน
โว้ย พูดได้สิเขามาเบิ่งเจ้า
มันต้องมีบ่ไปเบิ่งกูเขาเบิ่งมึง
เอาปะ
เอาพี่น้องมื่อนี้นะฝนดูแลสุขภาพร่างกาย
เออ
กินยาเนี่ยก็ยาแก้ไข
บอกไผ บอกจากของนั่นน่ะ
บอกเจ้าของเพราะว่าขี่มอไซค์ตากฝนไปให้โล่หลาย
เป็นไงมันบ่หมดเลย
ฮะ
มือมือบางแรงนี่มันบ่
เสียหกร้อย
ยังก่อน
เสียหกร้อย
โอ้ยระดับปรับมาจารย์สิมาเสียจังได๋เดี๋ยวนี้
ที่แรกบ่เสียดอกพยาเขาเลยเสีย
ไปยักเขา
เออไปกับผู้ใหญ่บ้าน
บ่เสียกับจักสิวางได้เนาะ ศิลปินรับเชิญวันนี้พบกันแน่นอนครับ
ครับสุดยอดลำซิ่งจากเมืองอุบลราชธานี
ห้าทุ่มบ่ได้จังสิออกเอี้ยข่อย
พระเอกหนุ่มโอ้
ฮะ
ลำดีครับบักขี่คานี่
เว้ย
อีเป็ดนี่ก็รับมวนคัก
เออเอาคักๆรถเจ้า
เออ ก็
จังหน่อย
สิแพ้กูอยู่
ฮะ
สิแพ้กูอยู่
แพ้มองได้ด้วยเนี่ย
โอ้ย เฮ้ย ยังก่อนจาน เออคนคนคนลงรถพองทุกผมนี่ที มันมึงจะไหนท้องมึงขึ้นลงรถมึงมึงไปหาหมอทันตแพทย์ป่ะนี่
คืออยู่ได้ไง
คือคืออย่าง
หัวบวชละเอียด
กูบ้อง ที่แรกกูว่ากูบ้องคือหอโบสถ์ดิ
คืออย่าง
กูบ้องจังหนึ่งคือจังกองเฟี้ยงไม่หัก ไม่หักแล้วมันเอาไฟหนึ่งสิแม่
เอองามงามอยู่งามอยู่
เอาตามคำขออาจารย์ลงโดยพี่ธงชัยเคืองเพียง
เพียงอย่างอีก
เออเออคนละคนละคนละคน
บ่ท่านได้จบอยู่ติเดี๋ยวนี้
เอ้าฮอดอีพีสิบจบ
โอ้ย
อ้าวพิเศษเป็นพวกเรากันนะฝากพี่น้องพี่น้องทางระยองกันแล้วกันนะ เอองอดสนอดอดเป็นกับห้องลำกินมาเป็นอากินเป็นเด็กท้องอาเกิดมายามินต่อ
พอพอพออาจารย์พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอจบ พอ มันสี่สี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ได้ออกเศร้าจังไปลองอีพีหน้า
บ่ถามกูติว่ากูสิลืมบ่ อีพี่นี่กูทองมายังหักดิ
อีพีหน้าจังพอกันอีกเลยจบแน่นอนอีพีหน้า
ตายอยู่ดอก
เป็นไง มื้อนี้ขอบคุณอันทีมงานอันนี้ก่อน สถานที่
บ่นัดกันกับกูจ้า
เป็นไง
กูชื่ออะไรแต่มึงเป็นหนีก็ได้เพศนี่กูทิ้งลืมไว้
อย่าเฝ้าให้เขาขอติปมาหาหกร้อยหัวหาพันปุ่นจังลองให้มันจบ
หอดสามพันไป
โอ้ยว่าจะไปถามเถอะ นัก
นักร้องสามสิบดนตรีห้าสิบ
เมียนถูกต้องเลย
บ่ร้องกูบ่ร้อง โอ้ให้ทิปกล้องก็ได้สั้น เท่าไหร่พ่อคนมาเท่าไหร่แล้ว
สองพันสอง เอื้อนคนเข้ามาเนี่ยเอื้อนคนเข้ามาเนี่ย
มามา มามา ปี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 
เอื้อนยังเนี่ย
เอินคน
เออเออ
จิจิจิพอมึงอย่างเนาะ
เดิน เดินก่อนจักสองสามก่อนก่อน
อ่ะ
จังสิส่งต่อศิลปินเราเจ้ามือนี่มันเดือกแล้วเอ้ยเนาะ
เอาเรื่องก็ตี
บ่เดือกแล้วดิ
นาฬิกาก็คือหกโมงครึ่ง
เอาเอา
นาฬิกามรณภาพบ่
เพลงนี้โอ้ยเห็นหน้าเจ้าก็อยากร้องเพลงนี้บ่เอ้ย
ปาด มึงสิว่ากูขึ้นรถจะน่านบ่
มักผู้หญิงกินเหล้าอาจารย์ลงสวน
ตาย ไอ้เฮียเอ้ย
มาลงสวนมาอาจารย์
สวนสวน